อุ้ยหิวอ่ะ
หิวอ่ะ
เออได้
เอาไหนดี เอาต้มยำกุ้งไหม
อันนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
น่ากินอ่ะ
อะไรอะต้มยำกุ้งอ่ะเอาไปซื้อสองซองไหมสองซองเลยเหรอ จะได้กินกินเนี่ยสามคน
ใช่
กีตาร์แพงจ้า
อะไรเหรอ
สวัสดีมาซื้ออะไรเหรอ
มาซื้อมาม่าต้มยำกุ้ง
ปกติอ่านฉลากกันไหมอะเวลาจะซื้ออะ
ไม่อ่ะแกะ
อ้าว ทำไมไม่อ่านล่ะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะ
อ่านไม่เป็น
ใช่หนูก็อ่านไม่เป็น
ลองหาฉลากดูสิ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลยดูดิ
อยู่ด้านล่างมุมขวามือ
เนี่ยเหรอ ใช่
ใช่ อยากรู้ไหมว่าอยู่ในโซนสีอะไรในแต่ละอย่าง
อยากรู้
นำน้ำตาลไขมันโซเดียมมาบวกกัน ถ้าบวกไม่เกิน 100 คืออยู่ในโซนสีเขียว แต่ถ้าบวกแล้วเกิน 100 แต่ไม่ถึง 200 คืออยู่ในโซนสีเหลือง แต่ถ้าบวกแล้วเกิน 200 อยู่ในโซนสีแดงนะ ลองนำน้ำตาลไขมันโซเดียมมาบวกกันดูสิ ได้เท่าไหร่
ได้
1,774โห เยอะมาก
งั้นเราจะกินบ่อยๆ ได้ไหม
ไม่ได้
ถูกต้องเราต้องกินนานๆทีนะ
เราควรแบ่งกินด้วยใช่ไหม
ใช่ เราต้องกินนานๆทีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของอย่างอื่นก่อนนะ
ขอบคุณนะที่เตือนเราไม่งั้นเราคงเก็บของแล้วก็อ้วนไปตั้งนานแล้ว
โอเค เราไปซื้อของก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะ